สวัสดีครับ นี่คือวัดไผ่โรงวัว บางเลนนครปฐมนะครับผม พระพุทธโคดมนะครับ วัดไผ่โรงวัวนะครับ บางเลนนครปฐมนะครับผม นี่สัญลักษณ์ ล้อเกวียนนะครับ โอเคครับ ผมกราบนมัสการ พระพุทธโคดมวัดไผ่โรงวัวนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับผม